อย่าง พระบาท ที่ยาตรา ยาวรอบ ลา ฟ้า สา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงนำพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศทอดพระเนตรขบวนเรือพระราชพิธีและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินดามาตย์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ คุณพลอยไพลินและคุณสิริกิติยาเจนเซ่นไปยังราชนาวิกสภา ทรงรับพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรขบวนเรือพระราชพิธี ซึ่งรัฐบาลร่วมกับกองทัพเรือจัดถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และเพื่อให้พระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศทอดพระเนตรความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธี ที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวไทย ที่ผูกพันกับสายน้ำซึ่งเป็นเส้นทางการคมนาคมทางเรือ เรือพระที่นั่งในขบวนเรือพระราชพิธีนั้นล้วนแกะสลักปิดทองเป็นลวดลายไทยที่มีความประณีตบรรจงวิจิตรงดงาม โดยเฉพาะที่บริเวณโขนหัวเรือและท้ายเรือจะมีความอ่อนช้อยแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมอันสูงส่งในภูมิปัญญาของช่างสิบหมู่ไทย บ่งชี้ถึงความเจริญรุ่งเรืองในด้านฝีมือช่างศิลปกรรมของชาติไทยที่มีมาแต่โบราณ ขบวนเรือพระราชพิธีครั้งนี้ใช้เรือ ห้าสิบสอง ลำจัดเป็นห้าริ้วขบวนประกอบด้วยเรือพระราชพิธีรูปสัตว์ต่างๆได้แก่เรือครุฑเหินเห็ดครุฑเตร็ดไตรจักร กระบี่ปราบเมืองมาร กระบี่รานรอนราบ พาลีรั้งทวีป สุครีบครองเมือง อสุรวายุภักษ์ อสุรปักษี เอกชัยเหินหาว เอกชัยหลาวทอง และยังมีเรือดั้งและเรือแซง โดยมีเรือพระที่นั่งสี่ลำ คือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เริ่มเคลื่อนขบวนจากท่าวาสุกรีไปถึงวัดอรุณราชวราราม ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ใช้กำลังพลจากหน่วยงานต่างๆในกองทัพเรือจำนวน สองพันแปดสิบสอง นาย แสดงถึงความยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติในพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะในปีมหามงคลนี้ นาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย ได้ประพันธ์บทกาพย์เห่เรือเฉลิมพระเกียรติ เป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ด รวมสามบท คือบทสรรเสริญพระบารมี บทชมขบวนเรือ และบทชมเมือง เรือเอกณัฐวัฒน์อร่ามเกลื้อ รับหน้าที่พนักงานเห่เรือ บทสรรเสริญพระบารมีนั้นเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติมา หกสิบ ปี โดยทรงทุ่มเทพระวรกายและพระสติปัญญาเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้พ้นจากความทุกข์ยากด้วยพระเมตตาธรรมดุจแสงทิพย์ที่ส่องสว่างทั่วไทย
ขอ จง ทรง พระเจริญ พระชน เกินร้อย ปี ไป อาพา พิ นาถ หาย พายพานพายพระภูมิพล
การเห่เรือ นอกจากจะเป็นการให้จังหวะการเคลื่อนขบวนเรือแล้ว ยังเป็นการสร้างความเพลิดเพลิน ให้ฝีพายได้ผ่อนคลาย และเป็นกิจกรรมที่ควบคู่กับการเดินทางทางน้ำ รวมทั้งเป็นการสร้างบรรยากาศให้ผู้ชมได้ซาบซึ้งในมนต์ขลังของพลังเสียงการเห่เรือ ที่ดังกึกก้องไปทั่วท้องน้ำเจ้าพระยา
พระ ฤทัยไกล กัง วน ทุก ที่ ภา ราตรี กา
การเห่เรือมีสองลักษณะ คือการเห่เรือในงานพระราชพิธี หรือการเห่เรือหลวง ซึ่งเป็นโบราณราชประเพณี ที่ต้องรักษาไว้ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ และการเห่เรือสำหรับเที่ยวเตร่ในงานพื้นบ้าน หรือการเห่เรือเล่น
พระ ประสงค์ ทุก สิ่ง เสร็จ แม่ สาร เพชร พระโพธิญาณ
หลังจากทอดพระเนตรขบวนเรือพระราชพิธีแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมกองทัพเรือ ทรงนำพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ ทอดพระเนตรนิทรรศการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งรัฐบาลจัดถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี นำเสนอในรูปแบบสื่อผสมและนิทรรศการร่วมสมัยเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรทั่วทุกภูมิภาค โดยเฉพาะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนด้านต่างๆ โครงการพัฒนาและการอนุรักษ์ดิน น้ำ และป่าไม้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเหล่านี้ ล้วนแก้ปัญหาอย่างบูรณาการและยั่งยืน ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติ โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญเพื่อให้ราษฎรสามารถดำรงชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ เป็นแนวทางการพัฒนาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของชาวไทยทุกคน